ความหวังไม่ใช่แสงที่รอให้ใครมาจุด แต่คือแสงเล็กๆที่คุณดูแลอยู่ด้วยหัวใจที่ไม่หลีกหนีความจริง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกหมดแรง ไม่ต้องพยายามยิ้ม แค่ยอมรับว่าตอนนี้กำลังเศร้า แล้วนั่งอยู่กับความรู้สึกนั้นอย่างไม่ตัดสินตัวเอง เพราะความหวังที่แท้จริงไม่ใช่การฝืนให้ดีขึ้นทันที แต่แค่อยู่กับความจริง โดยยังเปิดหัวใจไว้เบาๆ ถ้าจะทำอะไรสักอย่างในวันนี้ ขอให้เริ่มจากสิ่งที่เล็กที่สุด แค่ล้างจานให้หมด เก็บผ้าบนเตียง หรือเขียนประโยคเดียวลงในสมุดว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับวันที่หัวใจยังพอมีแสง ข้อความนางฟ้า แสงของคุณไม่เคยดับ มันแค่รอให้คุณกลับมานั่งข้างๆอย่างอ่อนโยน เมื่อใดก็ตามที่คุณยอมอยู่กับตัวเองอย่างซื่อสัตย์ แสงนั้นจะค่อยสว่างขึ้นอีกครั้งหนึ่ง